สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะมานำเสนอในเรื่องของนิทานนะคะ เรื่องต้นไม้เล็กกับพายุใหญ่นะคะ เป็นอธิบายความหมายของคำว่าอ่อนแอค่ะนะคะ ความหมายของคำว่าอ่อนแอนะคะ เราก็จะนำเสนอในเรื่องของนิทานเรื่องต้นไม้เล็กกับพายุใหญ่ค่ะ เรามาดูที่ความหมายของคำว่าอ่อนแอกันก่อนนะคะ อ่อนแอก็คือหมายถึงไม่แข็งแรงขาดพลัง หรือทนทานได้น้อย ใช้ได้ทั้งกับร่างกาย เช่น เด็กคนนั้นอ่อนแอ จึงป่วยง่าย หรือว่าทางจิตใจนะคะ ก็อย่างเช่น เธอรู้สึกอ่อนแอเมื่อเจอปัญหาหนัก อ่า นะคะ คุณเองก็เคยเจอปัญหาหนักหลายอย่าง ก็เลยทำให้จิตใจอ่อนล้าอ่อนแรง <laughs> อ่อน อ่อนแอเหมือนกันนะคะ แต่ก็เราก็รู้ทันแล้วก็ปรับอะไรต่างๆ ก็เลยดีขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คือเราแก้ปัญหาได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้น อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของนิทานนะคะ ต้นไม้เล็กกับพายุใหญ่ กาลครั้งหนึ่งมีต้นไม้เล็ก ปลูกอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ วันหนึ่งพายุพัดแรงมาก ต้นไม้เล็กก็พูดว่า เรากลัวเหลือเกิน เราอ่อนแอจนยืนไม่ไหวแล้ว ต้นไม้ใหญ่ก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เจ้าลองก้มตัวลงตามแรงลม อย่าฝืนเกินไป ถ้าเราอ่อนแอ แล้วเราจะมีค่าอะไรหรือ ความอ่อนแอ ไม่ใช่ความผิด เจ้าสามารถเรียนรู้วิธีอยู่รอดได้ แม้จะไม่แข็งแรง เพรียม เอ่อ เหมือนใครก็ตาม พายุผ่านไปต้นไม้ใหญ่เสียกิ่งหลายกิ่งนะคะ ก็คือพายุพัดผ่านมานะคะ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็เสียกิ่งหลายกิ่ง แต่ต้นไม้เล็กยังคงยืนอยู่ได้ เพราะว่ามันก้มลงตามคำแนะนำ มันเข้าใจว่าอ่อนแอไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือโอกาสเรียนรู้วิธีอยู่รอด อ่า อันนี้นิทานก็จบแล้วนะคะ ก็คือว่า เอ่อ การที่เราอ่อนแอเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราล้มเหลว ไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่า แต่มันคือการเรียนรู้ว่าอะไร ที่เป็นโอกาสที่ดี อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ถ้าเราปรับตัวและเราเข้าใจเราก็จะอยู่รอดได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูที่ข้อคิดนะคะ ก็คือความอ่อนแอไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อเรายอมรับความอ่อนแอ เราก็จะหาวิธี ใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้เราเติบโตแล้วก็แข็งแรงขึ้น ใช่ค่ะ ก็คือว่าเราอะ ถ้าเรารู้วิธีว่า เราต้องปรับตรงไหน เรารู้สึกไม่ถนัดอะไร ถ้าเราปรับให้ดีขึ้น เราก็จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ นำไปปรับใช้แล้วเราก็จะพัฒนาตนเองได้ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว นะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ถนัดหรือว่า รู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนแอในช่วงนั้นๆ พอเราทำใจให้สบายมีพลังเราก็กลับ ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ